คนนะขุ่นฟางดาก็มีขุคนวันนี้เจ้าสายมีเนี่ยมันน่าเกลียดโอเคไม่ไม่ไม่เราเลยดีวัาได้ด้โอ้ยมันกำลังไปทางดูแล้วทึ้นยี่นี้ไม่เป็มนะพี่ด้วยอุ้ยไม่หลวมโอเคภับมันเบลเบย์มั้งเลยอะเอาปรับสักนิดเออซูมโอ้ เต็ตัวจปังสิโอ้อนี่กปิดอยู่นะกลัะปิมในถ่าตัวเย็บสวยเลยบายบายเล่นก่อนแล้วบายบายเจ้าว่าอย่างนี้นะไม่ได้ครับน่ามาอะไรนะ